ตามเซียนส่องพระ
ครับสวัสดีครับผมสุวัสดิ์บุญรอดกบจตุคามพิธีกรผู้ดำเนินรายการและผอ.นิตยสารพระเครื่องตามเซียนส่องพระครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ วารุณีอุไรรุตยี่หวานะคะ พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เวลา 21:30 น.ทางช่อง Best Channel ค่ะ
ครับท่านได้พบกับเซียนจริงพระแท้กับอาจารย์สมานคลองสามรู้ลึกรู้จริงกับเซียนจริงพระแท้ครับ
ค่ะนะคะ แล้วก็อย่างที่ทราบกันก็คือว่าเราให้คุณผู้ชมนะคะ
ครับผม
ร่วมสนุกกับทางรายการโดยการส่ง
ครับ
SMS นะคะ เข้ามาร่วมลุ้นรับของรางวัลนะคะ
ครับผมฮะ
4642203
ครับผมฮะ
ก็เดือนนี้ถือว่าส่ง SMS เข้ามากันคึกคัก
เยอะเยอะนะฮะแฟนรายการถือว่าคึกคักแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็รางวัลแรกเลยนะครับก็จะเป็นน้องกุมารที่ตั้งด้านหน้านี่เลยนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับหลวงพ่อท่านบอกอุดตาเหล็กน้ำเขาเรียกเหล็กไหล เหล็กน้ำไหลหรืออะไรเนี่ยฮะ
ค่ะ ก็คือว่าคุณผู้ชมสังเกตเขาจะมีเขาเรียกว่าเจาะรู
ใช่ครับ
นะคะ แล้วก็ฝังอะไรนะคะพี่กบ
ฮะเหล็กตาน้ำไหลนะฮะแล้วนี่มีทั้งโอ้จานหน้าจานหลังนะฮะ
เหล็ก ค่ะ
โอ้สวยงามหมดเลยฮะ
ที่หลวงพ่ออุดมทรัพย์ท่านเมตตาจารย์มาให้
ครับผมนะฮะ
ค่ะ ก็คืออันเนี้ยถือว่าเป็นรางวัลใหญ่สำหรับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะคะ
นะครับ ครับผม
มอบให้จำนวน1รางวัล
ครับผม
เพราะว่ามีจัดสร้างแค่9องค์เท่านั้น
ใช่ครับ 1 ใน9นะฮะจะเป็นของผู้ใดนะฮะสิ้นเดือนนี้วันที่11รู้กัน
ค่ะนะคะ 11 เดือนหน้านะคะเพราะว่าก็ให้ระยะเวลาในการส่ง
11 เดือนหน้าครับ
SMS สัก1เดือนนะคะ
ใช่ครับนะฮะ
เพื่อจะมาร่วมลุ้นสำหรับน้องกุมาร
ครับผม
อันนี้มอบให้จำนวน1 รางวัล
1 รางวัลรางวัลต่อไปนะครับนะฮะรางวัลต่อไปก็เป็นหลวงพ่อเงินนะครับของหลวงปู่เขียนปุญญากาโมนะฮะสำนักสงฆ์ป่าช้าบ้านโพนสินนะครับอันนี้10รางวัลนะครับ
ค่ะ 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 ใช่ค่ะ เป็นเนื้อสำริดนะคะมอบให้ 10รางวัล
ครับผม ครับผมรางวัลต่อไปเลยนะครับเป็นหลวงปู่ขุนอนุตตโลนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้1รางวัลเป็นเหรียญเงินแท้ๆเลยนะครับนะฮะจัดสร้างแค่299เหรียญมอบให้1รางวัลครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนะคะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับเป็นตะกรุดนะฮะชินบัญชรปุญญากาโมเป็นตะกรุดรุ่นแรกนะฮะตะกรุดหล่อของหลวงปู่เขียนนะฮะอันนี้มอบให้10รางวัลครับ
ค่ะ ค่ะ
นะครับรางวัลต่อไปนะครับเป็นเหรียญหล่อปุญญากาโมของหลวงปู่เขียนนะฮะอันนี้10 รางวัลเป็นเนื้อสำริดเช่นกันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ยังไม่หมดเท่านี้นะคะยังมีอีก
ครับ ครับ หลวงพ่อคูณวรปัญโยนะฮะอันนี้เป็นเหรียญเม็ดฟักทองนะครับใหญ่กว่าเม็ดแตงนะครับเป็นเนื้อนวโลหะ
ค่ะ
ซึ่งเนื้อทองแดงเนี่ยหาไม่มีแล้วเนื้อเงินก็แทบจะไม่เหลือแล้วฮะ
ค่ะ
นวะนี่อีกหน่อยก็หายากนะครับเพราะสร้างน้อย
ค่ะนวะก็เหลือไม่เยอะนะคะเพราะว่าที่วัดก็มีให้เช่าบูชาอยู่
ครับผม ครับผม
นะคะ แต่ว่าเหลือไม่มากแล้ว
ครับอันนี้มอบให้10รางวัลนะครับคุณผู้ชมครับยังไงก็ส่ง
ค่ะ
SMS กันเข้ามานะฮะติชมกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ถือว่าวันเดือนนี้เนี่ยคุณผู้ชมอาจจะรู้ว่าเอ๊ะไม่รางวัลไม่กี่รายการแต่ว่าแต่ละรายการเนี่ยมอบให้เป็นจำนวนค่อนข้าง
ครับผม ครับผม
มีจำนวน
ครับ
เพื่อที่ว่าเวลาเราจับรางวัลเนี่ยก็คือว่าจะได้กระจายกันแบบทั่วถึง
ครับ ใช่ครับ
นะคะ ถ้าเทียบแล้วเดือนนี้ก็40กว่ารางวัล
ครับผม
นะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่า มาร่วมลุ้นร่วมสนุกกันนะคะ
ครับถือว่าสนุกสนานกันเป็นเรามาร่วมบ้านเดียวกัน
ใช่ค่ะ
นะครับเป็น
ค่ะ
ร่วมบ้านกันครับทีนี้เรามาพูดถึงหลวงปู่คูณหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ
นะครับตอนนี้สำหรับท่านใดที่อยากจะร่วมทำบุญนะฮะสร้างพระใหญ่นะครับ
ค่ะ
หรือว่าอยากจะบรรจุพระไว้ในฐานพระใหญ่นะครับ
ค่ะ
ก็ติดต่อสอบถามอาจารย์ตุ๊ได้นะฮะ
พระอาจารย์ตูได้เลยโดยตรงนะคะ
ครับเป็นพระเลขานะครับ
ค่ะเบอร์ที่หน้าจอเลยนะคะ 0811394993
ใช่ครับ ครับผม
นะคะก็คือว่าตอนนี้ทางวัดมีดำริจะสร้างสมเด็จองค์ปฐมองค์ใหญ่
ใช่ครับ
นะคะก็คือว่าจะเป็นอันนี้คือเป็นลักษณะของ ลักษณะคล้ายๆกันอันนี้ก็เหมือนเป็นสมเด็จองค์ปฐมแต่ว่าจะเป็นขนาดใหญ่
ครับ ใช่ครับ แต่องค์นี้ก็จะลายล้อมอยู่ที่วัดนะฮะ100 กว่ารูปนะฮะอันนี้ก็ถือว่าองค์ใหญ่มากใหญ่กว่าคนประมาณ3เท่า
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะนะคะเพราะว่าที่วัดเนี่ยก็จะเน้นหลวงพ่อคูณเนี่ยท่านจะเน้นในการสร้างถาวรวัตถุแล้วก็เป็นการสร้างพระใหญ่เพื่อให้เรียกได้ว่าเหมือนกับว่าชำระหนี้ธรณีสงฆ์
ครับผม ครับ
นะคะก็คือถือว่าเป็นบุญใหญ่
ครับ
ค่ะอันนี้จะเป็นอย่างที่บอกไปอันนี้เจ้าภาพครบหมดแล้ว
ครบหมดแล้วฮะ
นะคะ ส่วนที่กำลังจะแล้วเสร็จก็คือว่าเป็นพระอสิติมหาสาวก
ใช่ครับ
นะคะตอนนี้เหลืออีกทั้งหมดเนี่ยมีทั้งหมด80องค์
ครับ
นะคะตอนนี้เนี่ยเหลืออีกแค่ประมาณ20กว่าองค์เท่านั้น
20 องค์หลวงพ่อท่านแจ้งให้ทราบนะฮะถ้าครบ20เมื่อไหร่ก็จะเรียนเชิญทุกท่านที่ร่วมเป็นเจ้าภาพนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
มาร่วม ส่งมอบนะฮะและฉลองกันฮะวันนั้นก็เรามาพบปะกันนะฮะยังไงก็เรามาทำบุญร่วมกันอีกสักหนึ่งครั้ง
ส่งมอบค่ะ ใช่ค่ะ ส่วนท่านไหนนะคะที่ไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ว่าถ้าว่างแล้วก็อยากจะแวะไปก็แวะไปได้นะคะไม่ได้จะเป็นว่าต้องเป็นเจ้าภาพเท่านั้นที่จะไปนะคะก็ถือว่าไปร่วมบุญกันด้านอื่นๆก็ได้
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับนะฮะหรือว่าจะไปฝึกวิปัสสนากรรมฐานกับหลวงพ่อให้หลวงพ่อท่านชี้แนะแนวทางในการวิปัสสนากรรมฐานนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะนะคะก็ถือว่า
ก็เรียนเชิญ
ฝากไว้อีกหนึ่งวัดนะคะสำหรับวัดบัลลังก์ของหลวงพ่อคูณวรปัญโยนะคะคุณผู้ชมดู
ครับ
แฟนเขาเรียกว่าลูกศิษย์ลูกหาท่านเนี่ยเยอะมากจริงๆ
เยอะมากนะฮะ
ค่ะหลวงพ่อท่านเมตตา
นะครับนี่ ครับตอนนี้ท่าน60กว่าแล้วนะ
ค่ะ65
ฮะดูอย่างอายุ40กว่านะฮะ
ค่ะ
แข็งแรงยังแข็งแรงมากเลยนะฮะ
ค่ะแข็งแรงนั่งสมาธินี่โอ้โห
นะครับ เก่งในเรื่องสมาธิมากต้องยอมรับนะฮะนั่งได้ตั้งแต่6 โมงเช้า6 โมงเย็นยัน6 โมงเช้านะฮะ
ใช่ค่ะ
นั่งสบายๆนะถือว่าเก่งมากนะฮะ
ค่ะ
ครับท่านใดอยากจะเรียนเดินทางไปเรียนเชิญนะครับสอบถามได้ที่เบอร์081ที่เบอร์
พระอาจารย์ตูได้เลยนะคะอยู่ที่อำเภอโนนไทยตำบลบัลลังก์นะคะจังหวัดนครราชสีมา
พระเลขาได้เลย ครับผม ใช่ครับ
ค่ะวัดบัลลังก์ไปไม่ยาก
ครับหลวงพ่อคูณวรปัญโยหรือว่าหลวงพ่อคูณน้อยหรือว่าอีกท่านหลายๆท่านที่เรียกว่าหลวงพ่อคูณ
ค่ะ ค่ะ หลวงพ่อคูณ2
สอง
ค่ะ
นะครับผมลองไปสัมผัสความเมตตาของท่านนะฮะพระมากด้วยเมตตาพรหมวิหารสี่นะครับหลวงพ่อคูณวรปัญโย
ค่ะ ใช่ค่ะ
วัดบัลลังก์ครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาพูดถึงวัดประดู่ฉิมพีนะครับวันนี้แฟนรายการโทรกันมาเยอะมากนะครับ
ค่ะ
ขอความกรุณาโทรที่เบอร์วัดประดู่ฉิมพีเลยฮะเบอร์ขึ้นหน้าจอเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ พี่จอร์จที่ส่งข้อความมาสั่งจองที่ยี่หวานะคะรบกวนคือวัตถุมงคลอื่นที่พี่สั่งมาในรายการเนี่ยได้ตามนั้นแต่ว่าที่พี่สั่งของวัดประดู่มายี่หวารบกวนโทรเบอร์ที่หน้าจอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์
ครับ ใช่ครับ ครับ
02 ก็ดีหรือว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือโทรได้ทั้ง3เบอร์
ครับ ครับผม
นะคะสามารถติดต่อเช่าจองกับทางวัดได้เลยโดยตรง
ครับผมนะฮะพอดีทางยอดของทางวัดยังไม่ได้ส่งมาให้เราเราก็ไม่สามารถสั่งจองให้ได้
ค่ะ คือ ใช่คือบอกตรงๆว่าคือ เราไม่ได้ขอโควต้าที่วัดมานะคะแต่ว่าทางวัดเนี่ยบอกว่าให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้หน่อยนะคะเป็นงานบุญอีกหนึ่งงานซึ่งทางรายการเราก็เต็มใจอย่างที่บอกไปว่าเราถือว่าเป็นสะพานบุญนะคะยินดีที่จะประชาสัมพันธ์ในงานเรียกได้ว่างานบุญของวัดต่างๆก็อย่างวัดประดู่เนี่ยวัตถุมงคลรุ่นนี้นะคะท่านจะไปบูรณะกุฏิของหลวงปู่โต๊ะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ ฮะ ครับ ครับ
จะมีพิธีวันที่1มีนานะคะที่จะถึงนี้แล้ว1 มีนาคมนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียนเชิญคุณผู้ชมเนี่ยสามารถไปร่วมงานได้งานมีเริ่มตั้งแต่บ่ายโมง
ใช่ครับผมที่จะถึงแล้วนะครับ
19 นาที
ใช่ครับ
นะคะ
นะฮะถึงท่านจะละสังขารไปนานแล้วนะฮะหลวงปู่โตนะแต่บารมีท่านยัง เปี่ยมล้นนะฮะลูกศิษย์ลูกหาไปกราบไหว้ยังขอพรและขอได้ไหว้รับกันอยู่หลายๆคนนะฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลวงปู่โตนี่ถือว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความเมตตานะฮะประทานพรให้ทุกท่านที่ไปกราบและขอพรกันนะฮะ
ค่ะใครที่อยู่
ทั้งครับผม
ค่ะใครที่อยู่กรุงเทพก็เรียนเชิญที่วัดได้เลย
ใช่ฮะนะฮะบางทีพระหลวงปู่โตที่วัดเนี่ย
ค่ะ
องค์ข้างนอกเนี่ยบูชากัน 40,000 50,000 แต่ที่วัดเปิด
ค่ะ
300,000 400,000 เพราะอะไรเพราะเขาขอแล้วเขาบอกเขาถ้าได้พอแล้วก็จะมาเช่า
อื ม อ๋อค่ะ
นะฮะเนี่ยส่วนมากจะเป็นแบบนี้ฮะ
หลวงปู่โต๊ะถือเป็นพระที่เมตตานะคะแล้วก็รุ่นนี้นะคะมีวัตถุมงคลให้เลือกเนี่ยเท่าที่หวาทราบมาเนี่ยจะมีเป็นรูปหล่อ
โอ้โหนะฮะ ใช่ครับ
นะคะก็มีเนื้อต่างๆติดต่อทางวัดเลยนะคะคุณผู้ชมนอกจากนั้นยังมีพระปิดตา
ครับ ครับ
แล้วก็มีพระนาคปรก
ครับผมนะฮะ
นะคะซึ่งก็เป็นเรียกได้ว่าในยุคของหลวงปู่โต๊ะเนี่ยถือว่าโด่งดังมากๆค่ะ
ครับ
สามารถติดต่อที่วัดได้เลยค่ะ
สำหรับปกนี่นะฮะถือว่าเป็นสวยงามมากนะฮะเขาเรียกเป็นปกพิมพ์นิยมยันตีนะฮะถ้าเป็นยุคแรกๆนี้องค์ 3-4 หมื่นบาท
ค่ะอันนี้เขาเป็นถือว่าย้อนยุคนะคะเป็น
นะครับผม ใช่ครับ
รุ่นที่จะบูรณะกุฏินะคะก็เรียนเชิญแฟนๆรายการนะคะติดต่อที่วัดประดู่ฉิมพีกรุงเทพนะคะติดต่อเบอร์ที่หน้าจอเลยหรือว่าใครที่อยู่ใกล้อยู่บริเวณกรุงเทพมหานคร
ใช่ครับ ครับผม ครับ
ก็แวะไปที่วัดนะคะร่วมงานวันที่1 มีนาคม
ครับเลยสี่แยกท่าพระไปนิดเดียวมุ่งหน้าขึ้นบางแค นะครับเลยสี่แยกท่าพระไปประมาณสัก100
ค่ะ
เมตรนะ
เป็นวัดดังนะคะหาไม่ยากจะมีป้ายบอกนะคะก็เรียนเชิญ
ฮะครับหาไม่ยากครับนะฮะ ครับ ครับทีนี้จะมาพูดงานบุญอีกหนึ่งงานนะฮะเป็นวัดสว่างโพธารามจังหวัดยโสธรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะหลวงปู่สงฆ์นะฮะ
ค่ะ
เทพเจ้าแห่งยโสธรนะท่านยังไม่เคยออกวัตถุมงคลแล้วก็ลูกศิษย์ลูกหานี่เรียกร้องให้ออกวัตถุมงคลกันอย่างมากนะฮะทางวัดก็ยังไม่ออกก็บีได้จัด
ค่ะ
วัตถุมงคลชุดนี้เป็นรุ่นแรกและหลวงปู่สงฆ์ตอนนี้อายุ80กว่านะฮะเป็นพระสายป่าวิปัสสนากรรมฐาน
ก็คือหลวงปู่สงฆ์เนี่ยปัจจุบันคือ80กว่า
ครับ ครับผม
แต่ว่ายังไม่เคยออกวัตถุมงคลเลย
ใช่ครับ
ถือเป็นรุ่นแรกของที่วัดนะคะวัดสว่างโพธาราม
ใช่ครับ ครับผม
ค่ะ
นะฮะ
จะมีพิธีในวันที่ 5 ใช่ไหมคะพี่กบ
ใช่ครับ
5 มีนานะคะเป็นเหรียญนะคะ
ครับ
พระพุทธมงคลมหาบพิตร
ครับ
โทษค่ะ พระพุทธมงคลบพิตรนะคะ
ครับ
รุ่น 1
ครับก็จะมีเป็นพุทธซ้อนนะฮะหลวง
ค่ะ
ปู่สงฆ์นี่อยู่ด้านล่างนะฮะและอีกองค์หนึ่งนี้เนี่ยน่าจะเป็นอาจารย์ของหลวงปู่สงฆ์ซึ่งมรณภาพแล้ว
ค่ะ
อายุมากแล้วก็เก่งมากนะฮะมรณภาพไปแล้วนะฮะเจ้าวาดรูปเดิม
อ๋อด้านบน ค่ะ
นะครับหลวงปู่สงฆ์ตอนนี้เป็นเจ้าวาดองค์ปัจจุบัน
ค่ะ
นะครับ80 กว่าแล้วนะฮะเพิ่งออกเหรียญรุ่นนี้รุ่นแรกนะฮะเป็นเหรียญที่น่าจับตามองเพราะอะไรครับ
ค่ะ
เนื้อที่โชว์อยู่เนี่ยไม่มีแล้วหมด
ค่ะ อ๋อ หมดแล้ว
นะฮะ ครับผมจัดสร้างเยอะมากนะครับ
ค่ะ
รู้สึกจะเนื้อเงินลงยาเนี่ยจะ29 เหรียญ เยอะมากนะทางวัดไม่มีปัจจุปัจจัยในการจัดสร้างวัตถุมงคล
อืม
นะฮะดังนั้นก็สร้างเฉพาะเท่าที่ทำได้
อ๋อค่ะ
นะครับเนื้อบนนี่ไม่ต้องหาหมดแล้วเหลือแต่ทองแดงกับ ลองโทรสอบถาม
ลองโทรสอบถามนะคะเพราะว่า
ครับเพราะทองแดงก็จะหมดแล้ว
ใช่เพราะว่าคืออย่างที่บอกไปว่าเราได้มีโอกาสเดินทางไปที่อุบลราชธานีนะคะ
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็เจอกับพระอาจารย์ที่เป็นพระเลขา
ครับ
นะคะ ท่านก็เมตตาชมรายการเราด้วย
ใช่ครับ
แล้วก็บอกให้รบกวนประชาสัมพันธ์ให้ ซึ่งอย่างที่บอกไปว่าทางวัดเนี่ยเรายินดีนะคะก็ติดต่อเบอร์ที่หน้าจอโดยตรงนะคะก็คือว่าอันนี้ถือว่าเป็นรุ่นแรก
ครับ ใช่ครับ ครับผมนะฮะ วันที่5 มีนาคม
ของ วัดสว่างโพธาราม
นะฮะ ครับ
นะคะ จะมีพิธีวันที่ 5
ครับ
ซึ่งติดต่อเนี่ยรับวัตถุมงคลวันไหนยังไงลองโทรสอบถามดูแล้วก็สามารถสั่งจองได้เลยนะคะถือว่าใกล้แล้ว
ครับผมฮะ ใช่ครับต้องรีบสั่งจองนะฮะเนื้อเงินหมดเนื้อบนนี่หมดแล้วทองคำก็หมดนะฮะแล้วก็
ค่ะ
พระเกจิอาจารย์ร่วม พุทธาภิเษกนะครับมีหลวงปู่อ่องทิตธรรมโมนะครับหลวงปู่ขุนอนุตตโล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
หลวงปู
เขียนปุญญากาโม
่เขียนปุญญากาโมนะฮะหลวงพ่อพูน
ค่ะ หลวงปู่สวัสดิ์
ครับผมภูมิสาโล
ค่ะ ค่ะ หลวงปู่เร็วฉันทโก
นะฮะ ครับผม
แล้วก็ หลวงพ่ออุดมทรัพย์
ใช่ครับ
ค่ะ
นะฮะแล้วหลวงปู่สงฆ์นะฮะ
ค่ะ
วันงานในพิธีใหญ่มากนี่ครับหลวงปู่อุดมทรัพย์หลวงปู่สงฆ์
หลวงปู่สงฆ์ค่ะ
นะครับอายุ80 กว่านะฮะ
ท่านแข็งแรงนะคะ ดูแข็งแรง
แข็งแรงจัดพิธีใหญ่มากนะครับ
ค่ะ
ผมไม่ทราบว่าจัดพิธีแล้วจะคุ้มค่าวัตถุมงคลหรือเปล่า <laughs> สร้างเหรียญเงิน20 กว่าเหรียญนะสร้างน้อยมาก
ค่ะ
นะครับผมถือว่าเป็น หนึ่งในปรากฏการณ์ในการจัดสร้างวัตถุมงคลและรุ่นนี้ก็คือหาที่จังหวัดยโสธรมากนะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวไม่ได้เดี๋ยวเอามาแจ้งข่าวให้ทราบหน่อยอันนี้นะฮะพระเลขาท่านฮะวันนั้นผมไปอุบล
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ท่านเป็นแฟนรายการด้วยก็ขอถ่ายรูปคู่นะฮะ
ค่ะ
นะครับผม
ก็ถือว่าเรียกได้ว่าเราได้ประชาสัมพันธ์ให้เนาะ
นะครับ
เพราะว่าอยากจะให้ติดต่อที่วัดเลย
ครับอันนี้น่าจะเป็นคณะกรรมการวัดมีผู้ใหญ่บ้านด้วยอะไรด้วยฮะก็มากันนะน่ารักทั้งนั้นนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับผมยังไงลองโทรสอบถามกันนะครับผมนะฮะเบอร์โทรขึ้นอยู่หน้าจอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เราจะมาคุยหลวงปู่อ่องทันไหมเอ่ย
พอดีเรามีภาพ เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าหลวงปู่อ่องตอนนี้เนี่ยคือเหรียญเนี่ยอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
อยู่ที่ กุฏิของหลวงปู่อ่องนะคะ
ใช่ครับ
ซึ่งท่านก็เมตตาอธิษฐานจิตให้แทบจะทุกวัน
ครับ ท่านจะปลุกเสกทุกวันนะฮะว่างเมื่อไหร่จะปลุกเสกเมื่อนั้นนะฮะพอดีคุณต้นวันนั้นไปก็หลวงปู่กำลังทำพิธีปลุกเสกเหรียญอยู่พอดี
ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากคุณผู้ชมกัน
นะฮะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากมารับชมกันก่อนครับ
ค่ะ ค่ะ
สังฆังคัจฉามิ ทุติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยมปีธัมมัง ปีสังฆังคัจฉามิ ตติยมปีพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยมปีธัมมังตติยมปีสังฆังคัจฉา มิ ธัมมุเทหะเวสัญจาตวะจัสัญจา เอปัญจเจตสานิหังเก อาเนกายเปนะสันตุเสสโต สัมพุทเทปัญจพัญญาจันจจะจเวสติสตเก ทัสสะสตสสานิมาวิเจตา อังเกสหานิกายเปนะสันตุเสสโต สัมพุทเทนะวุตระจเตอัตตยตาริ สเกวิสติสตสสานิมาวิเจตา อังเกหะเนกายเป เสสโต นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเห โมวัตมะธัมมัสสะสุขะตเตวเตนิทะ นะโมมหา
ครับผมนะฮะนี่เป็นภาพที่คุณต้นไปนมัสการหลวงปู่แล้วก็ถ่ายมาให้ชมนะฮะ
ใช่ค่ะ ที่เมื่อกี้ภาพสุดท้ายที่คุณผู้ชมเห็นในพานอันนี้ถ้าอยู่เดาไม่ผิดเนี่ยจะเป็นเหรียญที่เป็นชุด
นะครับ ครับ ใช่ครับ
กรรมการนะคะก็คือว่ามีด้วยกันทั้งหมดเนี่ย499
ครับผม
ชุดนะคะ
ครับผม
ชุดหนึ่งจะมี3เหรียญเห็นเขาก็จะแม็กเป็นชุดไว้เรียบร้อย
คือวัตถุมงคลทั้งหมดอยู่ในห้องหลวงปู่ทั้งหมดเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็หลวงปู่ก็จะเสกทั้งเสกเนี่ยทั้งเดือนก็ว่าได้หลายเดือนแล้วนะที่จะเสกมานี่นะ
ค่ะเพราะว่าเห็นเข้าพิธีไปเนี่ยหลายวาระแล้วแล้วก็อย่างที่บอกไปล่าสุดที่จะมีงานที่จังหวัดยโสธร
ครับ ครับ ครับ
ก็ได้โอกาสถือไปเข้าร่วมด้วยเพราะว่าหลวงปู่ท่านก็จะไปพุทธาภิเษกด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็จะนำเหรียญไปเข้าพิธีด้วย
ถือว่าใกล้โค้งสุดท้ายแล้วนะสำหรับหลวงปู่อ่องทิตธรรมโมเหรียญนี่สวยจริงๆนะครับเมื่อวานติดค้างว่าจะเอาเหรียญ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลงยามาให้วันนี้ลืมฮะ
อ้าว เนาะหยวกก็ลืม
อายุมากแล้วนะครับผมขี้ลืมมากครับ
<laughs> ค่ะ
นะฮะ
ก็ที่อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนี่คือที่หลวงปู่ท่านปลุกเสกในกุฏินะคะแล้วก็วันนี้เราได้มีภาพของการปลุกเสกที่กระบี่ด้วยเพราะว่าติดคุณผู้ชมไว้ตั้งแต่น่าจะสักสัปดาห์ก่อนที่บอกว่าเราไปกระบี่มาแต่ว่าลืมนำภาพมาให้ชมสักที
ใช่ครับ ครับผม ฮะ โอ้โหเหรียญนี่เสกเยอะมากแล้วหลวงปู่นี่เสกทั้งเดือน
ค่ะ ค่ะ
เสกตลอดทุกวันนะฮะกลางวันบางทีก็ออกมาเสกทั้งนอก
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผม
เดี๋ยวเป็นเบรกหน้าเราจะให้ชมภาพ
ครับแล้วมาคุยรายละเอียดเรื่องเบรกหน้ากันครับขอพักสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตามเซียนส่องพระ